ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าน้องเป็นไก่ป่านะแต่น้องเป็นไก่เลยแต่ว่าเชื่องมากแต่ตอนนี้คืออ้วนต้วนจนว่าคริสส่งไปแล้วมั้งแต่ว่าคนช่วยมากเลยนะน้องทองคำนี่คืออัญมณีที่มีชีวิตของแม่แดงนะน้องทองคำอาหารการกินของน้องอันนี้ทุกคนกาเปลือกแล้วก็มันเป็นผลไม้แต่ว่าน้องทองคำนี่คือต้นตัวอื่นนี่เขาจะชอบนะโลโก้แต่ทองคำก็ไม่ชอบก็ชอบกล้วยดูเนี่ยมันเป็นกาเปลือกแล้วเนี่ยแต่เมื่อนานมูนุ่มนี่คือแม่แดงจะไม่บำรุงน้องเลยนะเพราะว่าน้องเนี่ยอ้วนแหละนี่คือการทำอย่างนึงนะทุกคนคือมันเราไว้ไอ้น้องยืนบนมือเราเลยทำให้น้องเนี่ยได้เชื่องนะมันน้องได้เชียงแบบนี้สร้างความคุ้นเคยไอ้น้องว่าเนี่ยเราเนี่ยรักเขาเป็นห่วงเขาคือหมายถึงว่าเนี่ยทางความคุ้นเคยว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำร้ายเขานะแรกๆก็คือทุกคนอยากนะมันอยากแล้วบอกถึงทุกคนต้องมีความอดทนนิดนึงหมายถึงว่าเมื่อนั้นที่ต้องไม่ใช่ว่าต้องมายืนเหมือนเราแล้วน้องจะคนด้วยนะต้องให้น้องลงมาเล่นดินกันดึงกายน้องได้มันยืนราบต้องให้ยืนตักซ่องข้ามตัวเมื่อน้องได้มีเพื่อนๆใส่กรงมากันเหมือนกันใส่กรงก็คือน้องได้อยู่เพื่อนๆรอบๆข้างได้เป็นยังไงต้องให้มีเพื่อนอยู่กันคือน้องได้ใกล้เครียดนะไม่ใช่ว่าไอ้ยืนได้แล้วคนช่วยไม่ใช่เราต้องให้น้องมีอาหารที่ดีเหมือนสุขภาพที่ดีก็มันเป็นเองเคยเล่นว่าสุขภาพที่ดีน้องจะได้ไม่เครียดพอไม่เครียดถึงน้องกินได้นอนรับกันก็เสี่ยงดีละเหมือนน้องทองคำเหมือนตรงนี้ฝนแรงนี่คือปวดตึงดีมากเลยดีสำหรับไก่ทุกๆตัวเลยและไม่ว่าของแม่แดงหรือของเพื่อนๆแต่แม่แดงเคยเห็นนะพูดถึงมันจะดีว่านะช่วงแต่ว่าฝนแรงนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าฝนตกแล้วเราไม่ดีนะมันก็ดีไปอีกแบบแต่เราก็ต้องดูแลไปอีกแบบนึงนี่วันนี้แม่แดงมาอัปเดตไอ้ทุกคนไอ้เล่กลางนะว่าน้องอาทองคำเป็นยังไงบ้างอ๋อแม่แดงลืมบอกไปนะปัญหาอีกอย่างนึงทุกคนนะแม่แดงฝากไว้กันมันน้องทองคำนี่ก็แม่แดงก็เจอนะมันตามอนงงๆมึงเนี้ยจะมีแอปนะทุกคนช่วงนี้ไม่ได้ว่าเป็นอะไรช่วงดูเลงนะช่วงดูฝนนี่มันจะไม่ค่อยมีนะแอปนะช่วงดูเลงนี่จะมีแอปมากเลยส่วนมากจะเนี่ยจะอยู่ตามเนี่ยตามคางงเนี่ย เพราะฉะนั้นคือโอมนงมาเล่นตรงแจ็คเล่ดีกันนะเล่ดีกันเลยแฮปนี่ทำให้น้องค่ายได้กันนะมันกองไก่แม่แดงนี่คือค่ายไม่แดงว่าเอ๊ะดูโรนเนี่ยดูไม่มีฝนนี่ค่ายได้ยังไงพอมาเช็คแจ็คเล่นี่แฮปนี่ตามงนตามนี่เต็มหมดเลย ก็เลยต้องดูแลตรงนี้กันนะต้องดูแลไอ้ถั่วเลยบางทีมันตายปีกตายไรเนี่ยแต่ว่าเอฟนี่ก็จบโซนเนี่ยจบโซนตามเนี่ยต้องแลดีกันนะแต่ยังไงก็ฝากติดตามคลิปของแม่แดงต่อๆไปด้วยนะคะฝากติดตามไม่ว่าน้องทองคำหรือว่าน้องตัวไหนก็แม่แดงนะแม่แดงจะมาพาอัปเดตกันมาเรื่อยๆไอ้ทุกวันเลยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะค่ะ